ให้เรารู้สึก ถึง ไอ้สันฐานของกายน่ะหายไปและสามารถหายไปทั้งตัวได้ ขณะที่ ยืนเคลื่อนไหวอยู่เห็นดินน้ำไฟลมเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เข้าฌาน เข้าฌานถึงฌานที่สี่ได้ตัวตั้งมั่นนั้นเกิดแล้วนะ ปัญญาก็จะเกิดตามธรรมชาตินั่นแหละมันก็จะดำเนินไปสู่การไม่ปรุงแต่งที่มัน เป็นสุญญตาความว่าง มุ่งหมายแท้ๆนะมันมีสองส่วนส่วนที่เกี่ยวกับลม ลมหายใจกับท่าทาง ก็จะได้ตัวตัวสมาธิ ตัวตื่นแต่ว่าจะเป็นสมาธิแบบตื่น ถ้าในช่วงทำเร็วนะ ทีนี้ในช่วงทำช้านะจุดมุ่งหมายเนี่ย คือให้เข้าไปถึง ธาตุปรมัตถ์ ให้เข้าไปถึงธาตุปรมัตถ์คือว่า ให้เรารู้สึก ถึง ไอ้สันฐานของกายน่ะหายไป ช่วงแรกอาจจะหายไปแค่ช่วง คนที่ฝึกเก่งขึ้นน่ะก็จะหายไปเยอะ และสามารถหายไปทั้งตัวได้ ขณะที่ ยืนเคลื่อนไหวอยู่ใช่หายไปทั้งตัวเลย อันนี้อยู่ที่ความ ชำนาญหรือความสามารถของผู้ฝึก จุดมุ่งหมายที่แท้ก็คือ ให้เข้าไปถึงรูปปรมัตถ์คือดินน้ำไฟลม เห็นดินน้ำไฟลมเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เข้าไปเห็นธาตุเลยเห็นธาตุแบบ ชัดเลย และก็เข้าฌาน เข้าฌานถึงฌานที่สี่ได้ต้องหลับตาทำ ถ้าทำได้ถึงตรงนั้นน่ะ เราก็จะเห็นส่วนของตัวธาตุทั้งสี่และก็ตัวจิตตัวนามนะตัวตัวขันธ์ขันธ์ห้านะฝ่ายรูปนะฝ่ายนามนะ เราก็จะเห็นตัวตัวจิตเรา แต่มันก็จะทรงฌานด้วย และไอ และการทรงฌานที่เกิดขึ้นจากการเคลื่อนไหว จะอยู่นานมาก แล้วมันก็จะเป็นเหตุปัจจัยของ ของฝ่ายวิปัสสนา ถ้าเห็นรูปปรมัตถ์แล้วมันก็จะเป็นวิปัสสนา พูดง่ายๆแต่มันเป็น คือมันเป็นคู่กันทั้งสมาธิวิปัสสนาเข้าคู่กัน พิจารณาไตรลักษณ์ ฝ่ายรูปนามในนั้น ใช่มันจะมีพลังเยอะแล้วว่า ถ้าฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยเราสามารถเดินปกติเนี่ย มันจากตัวรู้นั้นก็จะทรงตัวในชีวิตประจำวันได้ ท่าอะไรก็ได้ แต่ที่ไทชีก็ว่า มันมีท่าอยู่แล้ว ส่วนหนึ่งก็สุขภาพดี ส่วนหนึ่งก็สติสัมปชัญญะ อีกส่วนหนึ่งก็ ตัวสมาธิ ตัวปัญญา ท่าอะไรก็ได้ แต่ถ้าท่าที่มีหลาย หลายอิริยาบถจะดีกว่า หนึ่งเราจะสนุก เราจะไม่เบื่อ เราทำได้เรื่อยๆ แต่ถ้าท่าเดียวนะเราจะเบื่อ พอทำไปพักหนึ่งเราก็จะเบื่อ ท่าอื่นก็ได้ไม่เป็นไร แต่ขอให้ เข้าไปถึงรูปปรมัตถ์ และก็จุดที่สังเกตก็คือสันฐานของกายหายไปมากที่สุด มากที่สุด คือมันจะเป็นทักษะที่ที่เราจะเห็นสันฐานในกายเราเนี่ย มันหายไป มันเป็นทักษะมาจากจากการที่เราเราฝึก ตัวสัมปชัญญะอันที่แบบ อันนี้ที่เร็วอยู่ใช่ไหม อันนี้เราก็ใช้ปกติ ในความเป็นปกติที่เราปฏิบัติทั่วไป แต่ในช่วงที่เราฝึกฝึกบริหารกายน่ะ ช่วงที่เราฝึกบริหารกายอ่ะ ช่วงช่วงแรกน่ะ เราจะยังเร็วอยู่ เพื่อปรับร่างกายและใจให้พร้อม แต่ช่วงหลังเนี่ย เราจะต้องช้ามากๆ ช่วงช้านะ แล้วก็ให้ติดต่อกัน แล้วสังเกตดูว่า หนึ่ง ไอ้ร่างกายเราใช้แรงส่วนไหนเยอะ ก็ให้ไปลดส่วนนั้น ใช้แรงอ่ะน้อยที่สุด เบาที่สุด เบาที่สุด คลายที่สุด ส่วนนั้น แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ย ให้มันติดต่อกัน ขณะที่เคลื่อน ถ้าถ้าขาดปุ๊บแค่นี้นะ มันก็ ตัวสมาธิมันก็จะหายไปพักหนึ่ง แล้วก็จะต้องทำเราก็ไปทำใหม่ มันจะมีช่วงขาด แต่ถ้ามันติดต่อกันไปเลยเนี่ย มันจะพลังมันจะเยอะ ให้ติดกันต่อเนื่อง แล้วก็ผิวเหมือนสายลมอ่ะ ผิวเหมือนสายลม ทีนี้เมื่อเมื่อเราฝึกแค่นั้นดีและดีขึ้นนะ ไอ้ตัวจิตที่ตั้งมั่นเนี่ยมันจะอยู่ เมื่อเราเลิกฝึกไปแล้วเนี่ย ตัวตั้งมั่นตัวนั้นมันจะอยู่ ตัวถ้าตัวตั้งมั่นนั้นเกิดแล้วนะ ปัญญาก็จะเกิดตามธรรมชาติ มันก็จะเกิดเอง เวลาไปกระทบมันก็จะเห็น เราจะเห็นอาการจิตที่มันที่มันหลงเข้าไปอ่ะ เหมือนที่มันเข้าสมาธิ จะเห็นเยอะเลย มันก็นั่นแหละ มันก็จะดำเนินไปสู่การไม่ปรุงแต่ง ที่มัน เป็นสุญญตาความว่าง มันก็ไปนิพพาน ไป ไปความไม่มีตัวตน ความไม่ปรุงแต่ง คำว่านิพพาน มันคือความเย็น ความไม่ปรุงแต่งของใจ เป็นความว่าง ความไม่ยึดถือ เป็นอุปทานมันดับ นิพพาน นิพพานคืออุปาทานดับ เรียกว่านิพพาน อุปทานขันธ์ทั้งห้าเนี่ย มันดับ เรียกว่านิพพาน เป็นความเย็น ความโล่ง อิสระเกษม บริสุทธิ์ ความไม่ทุกข์ เป็นสภาพที่ไม่ทุกข์ทางใจ อันนี้เราก็ทำไปงั้นนะโยมก็จะไป ไม่นานหรอก